กับคุณสายทานนาคประยูนครับข้างหน้าผมเลยเชิญครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อสายทานนาคประยูนนะคะ ผู้ที่เปิดโอกาสให้ได้รู้จักกับแฮปปี้ก็คือพี่พึ่งฐานะดีสุมนแล้วก็พี่อ๋องวิชัยดิตศรีประเสริฐค่ะ ที่เข้ามาในแฮปปี้นี่ก็คือมีปัญหาสุขภาพก็คือเป็นมะเร็งเต้านมระยะที่สี่ระยะแพร่กระจาย ก็คือหมอบอกว่าอยู่ได้หกเดือน ระยะเวลาหกเดือนดูแลกันตามอาการ ก็ก่อนที่จะเป็นก็คือตอนเราทำงานโรงงานใช่ไหมคะ ปีห้าเจ็ดน่ะเราก็ได้มีรู้ว่าว่าตัวเองมีก้อนเล็กๆเนี่ยที่ข้างนี้ก็คือ แต่ก็ยังปล่อยไว้คือไม่อยากไปหาหมอ ไม่ใช่ว่าไม่อยากไปหาหมอกลัวการผ่าตัดก็เลยไม่ไป ทีนี้ก็เลยปล่อยไว้ปล่อยไว้ แต่ว่าก็หาสมุนไพรแต่ละตัวคือเขาบอกว่าตัวไหนดีก็เอามากิน ไม่ว่าจะเห็ดหลินจือหรืออะไรก็คือตัวไหนเขาว่าดีอ่ะก็เลยแบบว่าก็สรรหามากินนะแต่ก็มันก็ไม่ดีขึ้นจนปีหกสองอ่ะคือไม่ไหวแล้วอ่ะก้อนที่ว่ามันเล็กๆเนี่ยมันก็ขึ้นมาเป็นก้อนใหญ่ๆเท่ากับมะกรูดคล้ายๆลูกมะกรูดหรือภูผาภูผาเนี่ยแล้วก็เกิดอาการปวดหลังปวดหลังเราก็คิดว่าเป็นกระดูกทับเส้นเพราะเราทำงานโรงงานลงพิมพ์ใช่ไหมคะยกกระดาษอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ไปหาหมอจนไม่ไหวแล้วอ่ะปีหกสองเดือนมีนาหกสองอ่ะคือไม่ไหวแล้วก็ไปหาหมอตัดสินใจไปหาหมอคือมีประกันสังคมแต่ไม่ใช้ คืออย่างว่าแบบไม่ไม่อยากไปโรงพยาบาลไม่ชอบไง <laughs> ไม่คิดจะไปโรงพยาบาลแต่วันนั้นมันทนไม่ไหวแล้วก็เลยต้องไปตรวจทำงานมาสิบกว่าปีไม่เคยเช็คร่างกายไปเช็คมันเช็คตลอดทั้งวันก็ไปเอ็กซเรย์เอ่อเอ็กซเรย์ข้างหลังแล้วก็เอ็กซเรย์ปอดเอ็กซเรย์ตับผลปรากฏว่าหมอบอกว่าหมอไม่ใช่หมอเฉพาะทางนะดูฟิล์มตรงกระดูกหลังอ่ะอาจจะเขาก็พูดเป็นบางว่าอาจจะเป็นหรือไม่เป็นอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะส่งให้ไปหาหมอเฉพาะทางนี่เราก็ไปหาหมอเฉพาะทางหมอก็เลยถามว่าแล้วมีตรงไหนอีกเป็นตรงไหนอีกก็เลยเปิดนมให้ดูเลยคือมันเป็นก้อนเป็นแผลไปด้วยเขาบอกว่าเฮ้ยทำไมปล่อยไว้ขนาดนี้รู้ไหมระยะที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยแล้วก็ก็เลยตัดไปส่งชิ้นเนื้อไปตัดชิ้นเนื้อมาตรวจผลปรากฏว่าเป็นมะเร็งระยะแพร่กระจายคือมีที่ปอดด้วยที่ตับด้วยคือมีจุดแล้วก็ไวรัสตับอักเสบบีด้วยก็คือได้ได้มาหมดทุกอย่างเลยคือตรวจครั้งนี้คือแล้วก็มาที่กระดูกด้วยแล้วก็น้ำเหลืองคือไปหมดทั้งตัวแล้วหมอมะเร็งบอกว่าระยะเวลาหกเดือนเนี่ยเราดูแลกันตามอาการก็คือทำตามขั้นตอนแพทย์ไป ก็ได้ทำตามขั้นตอนแพทย์คือหกคีโมหกครั้งก็คือจบเลยทีนี้พี่สาวที่ไปนั่งฟังอ่ะก็จิตตกเนาะก็กลับมาก็จิตตกเราก็ทำตามขั้นตอนแพทย์ไปนั่นแหละทำทำตามพอคีโมจบหกครั้งก็บังเอิญคือตอนที่เราป่วยอ่ะเราไม่มีงานทำเราก็ไปของานร้อยพวงมาลัยเขามาทำเราก็ร้อยนั่งร้อยพวงมาลัยไป พี่พึ่งพี่อ๋องแล้วก็พี่คนนึงที่ก็เป็นอสม เขาก็ มาแนะนำว่ามีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะอยากลองไหม นี่ก็บอกว่าโอ้ยพี่หนูลองมาหลายตัวแล้วมันก็ไม่เห็นดีขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็เลย อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้ว ก็ลองก็ได้แต่ว่าตอนแรกเปิดเปิดดูราคาก็แบบอุ้ยทำไม ราคามันสูงหนูไม่มีปัญญาซื้อกินหรอกพี่เพราะว่าหนูว่าไม่มีงานทำแล้วหนูไม่ได้ทำโรงงานแล้วหนูรับจ้างร้อยพวงมาลัยวันละร้อยครึ่งร้อยเนี่ยหนูก็ ไม่ไม่สามารถที่จะซื้อกินได้หรอกแต่ก็ขอขอบคุณพี่พึ่งกับพี่อ๋องนะคะที่ว่าเออไม่เป็นไรเอามากินก่อนเดี๋ยวค่อยเอาตังค์มาให้พี่ทีหลัง ก็เอาสีน้ำตาลกับตัวชงอ่ะมากินก่อนกินได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเราก็ไม่ได้สังเกตตัวเองนะคะว่า มันยังไง แต่เด็กที่มาสังเกตเราทุกวันทุกวันว่าจะตายไม่ตายอะไรเงี้ย เขาก็มาสังเกตเอ้ยทำไมแลสดใสขึ้นแลอะไรเงี้ย ก็ประมาณเดือนหนึ่งก็ได้พอดีหมอนัดหมอนัดปุ๊บก็คือไปตรวจทีทีสแกนไปทำอะไรเรียบร้อยก็คือเขาก็บอกว่าที่ปอดอะจุดน่ะจางลงที่ตับก็คือจางลงค่าเลือดค่าตับค่าไตก็ดีขึ้นทีนี้ก็เลยตัดสินใจว่าเออขนาดเรากินแค่ตัวสองตัวนี่มันก็ยังดีขึ้น เลยตัดสินใจมากินเซตมะเร็งห้าตัวแล้วก็ตัวชงด้วย ที่นี่ที่มีเงินกินเพราะอะไรเพราะว่าตอนที่ว่าหมอบอกว่าเราจะอยู่ได้หกเดือน พี่สาวก็เลยทำเรื่องแบบว่ามีที่มีบ้านที่อยู่ห้าสิบตารางวาเนี่ยก็คือทำเรื่องที่ว่าจะเอาเงิน มาให้เราดูแลตัวเองแล้วก็ถ้าเผื่อเราตายก็จะได้ทำศพอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจว่าไหนๆจะเสียแล้วอะไรก็ ไหนๆแล้วก็เลยตัดสินใจเอามาซื้อกินก็กินไปประมาณสามเดือนคือกินติดต่อกันนะคือมะเร็งเนี่ยก็คือติดต่อไปเรื่อยๆสามเดือน พอสามเดือนปุ๊บมันก็ครบกำหนดที่ว่าหมอเขานัดตรวจอีกใช่ไหมคะพอนัดตรวจเสร็จแล้วก็ ผลปรากฏว่าที่ตับอ่ะไม่เห็นจุดแล้วแล้วก็ที่ปอดอ่ะคือมันก็ยังมีอยู่นิดๆแต่ว่ามันไม่มันไม่ขยายไปไหน แล้วก็ คือค่าเลือดค่าตับค่าไตก็คือดีทุกอย่างคือสุขภาพแข็งแรงทุกอย่าง แล้วเมื่อวันที่ยี่สิบห้ากันยาที่ผ่านมานี้ก็คือไปหาหมอไปที่ศรีละแกงหมอก็บอกว่าปอดปกติแล้วนะ คือค่าเลือดค่าตับค่าไตค่าอะไรแบบมันดีหมดที่ที่ตับก็ไม่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือดีมากเลยค่ะก็อยากจะขอบอกว่าอย่ารอให้เราต้อง ป่วยก่อนแล้วค่อยมาดูแลนะคะก็คือดูแลตั้งแต่เรายังไม่ป่วยเนี่ยแหละค่ะขอขอบคุณผลิตค่ะ
โอเคครับ อ๋อสวัสดีครับขอโทษทีอ่าปรบมือให้คุณสาธารหน่อยครับ เป็นไงครับสุดยอดไหม สุดยอดหรือสุดยอด เออต้องเสียงดังๆเขาบอกเสียงดังจักรวาล